เออลูกเล่นโอ๊ยจะบ่นทำไมเนี่ย
เล่นแล้วก็ไม่ให้ไม่ดูอะไรเลยอ่ะ
เว้ยพี่ทำไมเดียวนะไม่ออก
ไม่รู้
กราฟิกวันนี้วันวาเลนไทน์คุณพ่อว่าเรามาทำเซอร์ไพรส์ให้หม่ามี้กันไหม
โอเค
ทำอะไรดีอะ คุณพ่อจำได้ว่าหม่ามี้เขาอยากได้โทรศัพท์ใหม่ กราฟิกมีไอเดียไหม
มี
ไอเดียคือ
เพนโทรศัพท์
แต่เราต้องแอบไปเอาโทรศัพท์หม่ามี้มาก่อนนะมีอยู่หลังบ้านโอเคไหม โอเคงั้นไปกันเลยไป
อามใช้ได้อุปกรณ์มาแล้ว
โอเคเราได้โทรศัพท์หม่ามี้มาไหมคะ
มา
ไหนโทรศัพท์หม่ามี้อันไหน แล้วเราจะใช้อะไร paint คะเนี่ยขอดูหน่อยสิ
ใช้
ทาเล็บ
ที่ทาเล็บ
โอ้
นี่ เก็บมาหน่อย
ดีเลย คุณพ่อว่าหม่ามี้น่าจะชอบกากเพชร โรยกากเพชรเยอะๆเลยลูก เอาเลยเริ่มได้
จะเองที่ใส่ โอ๊ยระวังนะ
มาแบ่งกันแบ่งกัน
ท่านจะหกหมดแน่
เอ้าตรงไหน
นี่แกะตรงนี้ แกะนะ ไอ้มุ้ยอะไร
เอ้า
อะไร
ไม่ใช่นี่นะไหนอันนั้นสีอะไรพ่อดูดิ
อุ้ยนี้ได้เนี่ย
เอานั่นวางแล้วโรยกากเพชรเลย เร็วๆเดี๋ยวมามีออกมา
มาก็มาเองมา นี่มาดิ
กราฟิกทาดีไซน์โรยกากเพชร แล้ว ตอนนี้มามีทำนักเก็ตอยู่
โอ้ยอย่าเทนะไม่ได้บอกว่าให้เท
อย่าเทนะคะใช้แปรงปัดเอานะ
ก็ไปถือให้เดี๋ยวหก ไม่ถือเอง เล่นก็ไม่เป็นด้วยระวังหกนะ เลยเลย
ตั้งกล้องก่อนมองไม่เห็นมองไม่เห็น
มีกระจายหน่อย
มาคุณพ่อช่วยแล้วลูกเตรียมกากเพชรโรย เร็วมันมีต้องชอบเชื่อพ่อ โรยเป็นรูปหัวใจได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเธออย่าเพิ่ง
ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคโอเคโอเคได้ละได้ละ
เอาปิดฝาปิดฝา
อ่ะ กราฟิกโรยเลยกราฟิกโรยเป็นรูปเลยดิ
เอ๊ะ
กากเพชรเอาเลยลูก แต่คุณพ่อว่า คุณเอ้าอ๋อมันยังไม่ได้นี่คุณพ่อใช้พู่กันไหม
เอาดิเอา
เอ้าต้องใช้พู่กันใช่ค่ะ
เฮ้ยดีไซน์ใช้พู่กันสิ
อ่ะกราฟิกอันนี้
ดีไซน์
อันนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะดีไซน์ค่ะ
ใช้พู่กัน เปิดทีช่องนึงเดี๋ยวหก
อันนี้ดีกว่าดีกว่า
ซ้ำหมดเลย เอาอัน
เฮ้ย
นี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีมาก็ฟิกคอยบังนะ
โอ้ย โอ้ยไม่เอาไม่
จะใส่เอาไหนครับ
โอ้ยอามันติดหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรติดก็ติดไปล้างได้
เอาอัน นี้ ไม่ อยากแขน
ไปกราฟิกให้ไปให้มา
ทำอะไรกันอยู่ นักเก็ตจะได้แล้วนะ
เออเอาให้ลูกด้วยนักเก็ตอ่ะกราฟิกเอานักเก็ตกี่ชิ้นนะ
เออ
น่ากิน
ใครเห็นโทรศัพท์หมามีบ้างอะ
15คน อยู่เอ้ยอาร์มเห็นชาร์จแบตอยู่ในห้องกีตาร์ป่ะไม่แน่ใจ
หรอเออเดี๋ยวไปดูมา ใครเห็นโทรศัพท์บ้าง
ลองดูชาร์จแบตไว้เปล่าหรือว่าลืมไว้ในรถ
เออ
เฉยเฉยเฉย
โทรศัพท์ไปไหนอะคุณยายโทรมาแล้วเนี่ยป่านเนี้ย
เก็บไว้เก็บเลยเก็บเลย กราฟิกโชว์ผลงานหน่อยเซอร์ไพรส์แบบนี้เป็นไง ว้าวไหนไหนว่าดูนี่ โอ้โหไหนว่าจับไหมคุณว่าจับไหม โอ้โหปล่อยโอ้ยมามีต้องชอบกราฟิก มามีจะว่าไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ว่าหรอกเนาะเพราะลูกๆทำให้ มามีน่าจะชอบแต่ว่า ปิดเฮ้ยอันนี้ข้างหน้าหรือข้างหลังเอ้าข้างหน้าเลยเหรอเรางี้จะใช้งานยังไงเนี่ย
อาหารเช้ามาแล้วทุกคนนักเก็ตเสร็จแล้ว
เอาแล้วทำไมไม่แบ่งมาสองจาน
ฮะ
ไม่แบ่งมาสองจานนะ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้ก็ยังไม่เห็นนะมือถือในห้องอ่ะ ไม่รู้แม่โทรมาหรือเปล่า
ไม่น่าโทรมั้ง
ทำอ่ะเฮ้ย เอาไม่เอามือถือมามีมาเล่นแบบนี้ลูกเก็บเลย ไม่แล้วทำไมไม่ดูลูกวันเนี้ย
ไอ้ลูกอยากทำเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
เขาเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์เฉยๆล้างออกมั้ง
ล้างออกอะไรที่ทาเล็บแล้ว glitter เต็มเลยแล้วจะกดยังไงทีเนี้ยมามีจะกดยังไงอะ
ได้ ไม่ล้างออกได้
แล้วนั่งอยู่เมื่อกี้ทำไมไม่ดูอ่ะ แล้วคือในนี้ก็มีข้อมูลทั้งหมดแอปธนาคารก็คืออยู่ในนี้ไง
ลูกเขาจะวาเลนไทน์เฉย
ไม่ใช่แล้วมันใช้ได้หรอมันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวล้างออกเดี๋ยวล้างออกจุ่มน้ำล้างออกได้ค่อยๆเช็ดค่อยๆเช็ดเพราะจริงเนาะ
ไม่ใช่
ว่าลูกเฉย
ไม่คือถ้าจะแกล้งก็ต้องบอกก่อนปะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
คือรูปก็ยังอยู่ในนี้ไงรูปสายฟ้าพายุอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
จะถ่ายไม่เยอะ
เอาแล้วมันมีทำไงอะ
เฮ้ยลูกเล่นโอ๊ยจะบ่นทำไมเนี่ย
เล่นแล้วก็ไม่ให้ไม่ดูอะไรเลยอะ
เฮ้ยพี่ทำไมดีวะไม่ออกเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเปิดติดอยู่ โอเค
แม่ติดอยู่
แต่พ่อว่าหนูน่าจะโกรธแน่ ทำไงดีอะ
ลอง จะกดจริงไหม
ไม่น่าโกรธหรอกเพราะว่า คุณพ่อไปซื้อโทรศัพท์มาให้มีแล้ว มีต้องชอบ
หนูอยากดูในนี้
ได้เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์มามีกันโอเคไหมไป ไปคนมาไหม
โทรศัพท์จริงนะ
เดี๋ยวโทรศัพท์จริง อยู่ไหน เดี๋ยวเราเอาของขวัญนะใส่โทมัสแล้วไปส่งมามิ โอเคไปดิ มามิอยู่นอกอยู่
ไม่ดมดิ
ปูปู
อ่ะกราฟิก กินนักเก็ตเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วพัสดุมาส่งครับ
มาช่วยมามีดึงต้นโรสแมรี่หน่อย
พัสดุมาส่ง
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
ไม่รู้
ฮะ
โทรศัพท์คุณแม่ใหม่
อ๋อ กล่องเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่
ไหน ไหนอะ
ว้าว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอางงสิงงงง
งง
เซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์จ้าเย้จริง
จริงเหรอ เฮ้ยของปลอมปะเนี่ย
เอาลองดูลองดู
iPhone 12 Pro Max Go จริงเหรอซื้อให้เหรอ
ซื้อให้สิ
เอาออกดิ
ไม่นะที่เอาไปท้าเมื่อกี้นี้คือ
ก็กะจะแกล้งมามีเฉยๆของจริงลบไม่ได้พังพังจริง
ของจริง ไม่ใช่แล้วข้อมูลในนั้นทำไง
เอาออกเอาออกเอาออก
ไม่เป็นไร มันเดี๋ยวทำให้ได้
เอาตังค์ที่ไหนซื้อเนี่ยเอาตังค์ที่ไหนซื้อเนี่ย
งง
ก็แต่เอียคุณปู่ไง
ที่อยากได้คือได้เครื่องเปล่าไม่เอาติดโปรนะ
อันนี้ไม่อันนี้เครื่องเปล่าเลย
มันจะเอาออก
ไหนเดี๋ยวดิ มันมีตื่นเต้นอ่ะจริงเหรอ
ใช่
ให้เหรอ
นี่
ให้
เงินสดปะเนี่ย
แม่
เงินสด
เปิดเปิด
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลย
ให้ยืมให้ยืม
อะ
ให้จริงให้จริงให้จริง
เออ
โอ้ยก็โทรศัพท์พังขนาดนั้นใช้ไม่ได้แล้ว
ไหนขอดูหน่อยตื่นเต้น
ตันตะ
ตันเต้น
ตันนะ
อุ้ยดูดิ
เห็นไหมของจริง
ไหนดูดิ ฮะ
เอา
ไหนไหนไหนเดี๋ยวออก
เอาออกเอาออก
เฮ้ยสีโกอย่างที่อยากได้
ก็เห็น
ดีใจมากๆเลยได้โทรศัพท์ใหม่ ของขวัญวันวาเลนไทน์ใช่ปะ ดูดิโอ้ยยังไม่ได้ติดฟิล์มเลยอ่ะ
เออยังไม่ได้ติด
เออ
ซื้อเอามาเลย
ซื้อไปซื้อตอนไหนวะ
ซื้อมาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
ขอบคุณมากนะ
ก็เห็นโทรศัพท์พัง
ฮะเออเซอร์ไพรส์มากอะเพราะคือเสียดายตังค์ไงวันตั้ง40,000อ่ะ ขอบคุณนะ
สีทองอะ
เออชอบมาก ได้แล้ว iPhone 12 Pro Max คือแบบ ไปเดินไปจับใน iStudio มาแบบ เกือบ10รอบอะจนน้องมาถามว่าเอาเลยไหมพี่วันนี้ได้มาแล้ว เออขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ไม่แล้วข้อมูลเครื่องเก่าคือจะเอามาไว้ในเครื่องนี้ได้ไหม
ได้อย่างกูนั่นแหละ
เออ แล้วคือที่ไป paint เมื่อเช้านั่นคืออะไรวะ
ก็ลูกอยากทำเซอร์ไพรส์ให้เฉยๆ ไว้
เอาแล้วหลุยอะ
ไม่ถุยถุงเปล่า
อ๋อเอา
ถุงเปล่าเฉย ถุงไม่มีถุงไม่มี
งั้นก็เดี๋ยวขอไป แบบว่าเรียนรู้โทรศัพท์ใหม่แป๊บแล้วเดี๋ยวแม่จะแบบโชว์คลิปน่ารักน่ารักไปให้ดูอีกเนาะ
เออนี่ไงเอาไว้ถ่ายคลิปลูก
เออใช่เฮ้ยแกมัน Pro คือมัน Pro Max แล้วมันเหมือนแบบที่ใส่ไปดูแล้วมันมีลูกเล่นเยอะไปละไปละ
มันใหญ่
ไปละนะซ้อมถ่าย